ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ digital tuner นะครับเสียงดีรับดีรับไวนะครับมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ Yamaha นะครับ tuner T60 นะครับ Made in Japan นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับสภาพสวยนะครับรับดีมากนะครับเสาอากาศสั้นๆ ก็รับดีนะครับตัวนี้นะครับรับขึ้น AM FM บ้านเราได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ 87.5 ยัน 108 นะครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ นี่ครับเครื่องภายในนะครับ สวยสะอาดเรียบง่ายนะครับ front ภาครับก็ของเขาก็ขนาดใหญ่นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ รับดีมากนะครับ ด้านหลังก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ฟังนะครับ ว่ารับดีแค่ไหนนะครับ ใช้เสาอากาศนะครับ ลองทดสอบสั้นๆเลยนะครับ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ ลองดูนะครับ ว่ามันรับดีแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ ยามาฮ่านะครับ tuner ที่ออกแนวรุ่นใหม่ๆ แบบนี้รับดีนะครับ ตัวนี้นะครับ
ที่ท่านจะมาบอก
นะครับ tuner นะ
ยืนยันพี่น้องประชาชนได้ครับว่าวันนี้
กด auto เลยนะครับ นี่ครับรับนะครับ
หมีนี่เก่งจังเลยหมีแพนด้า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 
รับดีมากครับ เสาอากาศสั้นๆ ก็รับกระจายนะครับ สัญญาณเต็มสเตอริโอขึ้นปกตินะครับ อันนี้จะมี memory สถานีให้นะครับ 16 ช่องนะครับ เช่นนี้นะครับ
400 กว่าแห่ง
ที่ memory ไว้นะครับ
ภาพให้ดี
นี่ครับ
ที่นี่ ดีได้หันมันได้9,000กว่า
แต่ใจเรามันห่างกันใช่ไหมอดทนได้ไหม
หนึ่ง
เห็นไหมครับรับดีนะครับ
ดังสายว่า
รั้วไฟถนนในไร่ในสวนหรือนอนนา แล้ววันนี้ รับข้อเสนอสุดพิเศษมอเตอร์โชว์จาก BMW ฟรี อัปเกรด BSI ปีที่ 6 และฟรีประกันชั้น 1 3
ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์มี
เสาอากาศสั้นๆเองนะครับ รับดีมากนะครับ ตัวนี้นะครับ
หรือเพราะ ใจ
ว่ามีโอกาส
แข็งแรงอยู่นะ
100%มักนานกว่าหนึ่ง
ประกอบการ SME
ขอให้เพียงความหวั
เทพ แก้ไขคิ้วที่เคยทำมา
ม่อนตา คือจับใส่ถุงยังสั้น
เอ้ากระ
ทำ
ท่านกำลังติด
แล้วไอ้ก็แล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 ไปแอบส่งแชท
กรมธรรม์ประกันสุขภาพ โอโมซันชัยถึงและดีกว่า
9 6 1
ล้างมือให้เบิ่งถึงสิอยู่รอบข้าง
เธอที่รักได้เต็ม
สีกาเจ้าอย่า
08
ต่างประเทศได้
จูนเดินหน้าจูนถอยหลังได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ
น้ำแตกเป็นทาง เรือนำหางแซงโลดสุดใจ
โอเคนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับจูเนอร์ดิจิตอลนะครับมาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ รับดีรับไวมาก เสาอากาศสั้นๆก็รับดีนะครับ ขอบคุณมากครับ